วันนี้ตำรวจภูธรพระประแดงสมุทรปราการนะคะคุณผู้ชมคะจับกุมผู้ต้องหาคดีเผารถยนต์ห้าคันมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันของชาวบ้านนะคะปรากฏว่าเป็นคนเดียวกันกับป้าจั๊กกะแร้เหนียวในตำนานคุณผู้ชมคะ
ครับ ฮะ
คือป้าจั๊กกะแร้เหนียวเนี่ยเขาเป็นคนที่ไปปิดบังเอาเงินทอนมานานเกือบสิบปีแต่ว่าไม่เคยถูกจับกุมได้นะคะนี่เป็นนาทีที่ทางตำรวจนะคะไป
โอ้โห
กับหมายจับค่ะไปจับกุมนางสาวน้ำพึ่งเนตรทิพย์อายุห้าสิบเอ็ดปีที่บ้านในอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการมีผู้เสียหายเนี่ยร้องทุกข์มาว่ามันมีคนก่อเหตุเผารถยนต์ถึงห้าคนเอ่อห้าคันนะคะแล้วก็ยังมีรถมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันเป็นรถของชาวบ้านเนี่ยเสียหายก็สอบสวนไปสอบสวนมาเจอผู้ต้องสงสัยคือนางสาวน้ำพึ่งนี่แหละติดตามจนได้พบพยานหลักฐานนะคะแล้วก็ขอหมายจับจากศาลจังหวัดสมุทรปราการเข้าจับกุมตัวตำรวจบอกว่านางสาวน้ำพึ่งเป็นคนเดียวกับป้าจักรแล้เหนียวที่โด่งดังในตำนานค่ะ
อืม
ป้าจักรแล้เหนียวเนี่ยไปปิดบังเงินทอนตามร้านค้าทั่วไปไงแล้วก็ร้านสะดวกซื้อมาเป็นสิบปีไม่เคยมีใครจับกุมดำเนินคดีได้ ตำรวจบอกเนี่ยจับกุมครั้งนี้ได้ปุ๊บนะโอ้โห
ฮะ
มีฉายามาจากประชาชนเลยเรียกท่านว่ามือปราบป้าจักรแล้เหนียว <laughs> น
คือ
ี่
คุณผู้ชมจำได้ไหมที่มันเคยมีวงจรปิดอ่ะแล้วแล้วจะมีคุณป้าคนหนึ่งที่เขาสวมหมวกสีต่างๆอ่ะ
เออ อืม
คนนี้แหละ
อ๋อนี่นี่แต่แต่ด้านหนึ่งคุณผู้ชมต้องฟังเขาด้วยนะคุณน้ำพึ่งเนี่ยนะคะเอ่อยังยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนเดียวกันกับป้าจักรแล้เหนียวในตำนานนะแต่พอไปซักถามญาติพี่น้องของผู้ต้องหาก็ยืนยันว่าใช่คนเดียวกัน
ฮะ อ้าวเหรอ ฮะ
นางสาวน้ำพึ่งเนี่ยคือป้าจักรแล้เหนียวจริงแล้วตัวนางสาวน้ำพึ่งก็มีอาการคล้ายคนที่ไม่ปกติ แต่ตำรวจบอกว่าไอ้ตรงนี้มันจะเป็นข้ออ้างไม่ได้ไงนะก็ต้องให้ทางคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเป็นคนระบุนะคะซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่าป้าจักรแล้เหนียวเคยก่อเหตุปิดบังเอาเงินทอนในพื้นที่อำเภอพระประแดงมาแล้วอย่างน้อยถึงเก้าครั้งด้วยกันตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาที่ป้าจักรแล้เหนียวก่อเหตุปิดบังเอาเงินทอนตามร้านค้าเพราะว่ายังไม่มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความร้องทุกข์ซึ่งถ้าหากมีหลักฐานนะคะว่าป้าจักรแล้เหนียวก่อเหตุให้ใครเสียหายคุณก็สามารถไปแจ้งความกับทางตำรวจได้ ในพื้นที่เลยนะเพื่อเอาผิดกับป้าได้นะคะแต่ตอนนี้เนี่ยตำรวจแจ้งข้อหาวางเพลิงแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์ก่อนค่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ตัวเขา
อ๋อแต่ว่าจากพยานหลักฐานที่มี
ครับ พยานที่มี
พอเชื่อได้ใช่ไหมฮะ
พอพอเชื่อได้ทั้งรูปพรรณสันฐาน ทั้ง อุปกรณ์เครื่องแต่งกาย กิ๊บติดผม นะครับแล้วก็รวมทั้งแมสต่างๆนะฮะแล้วก็ประกอบกับทางญาติของ ผู้ต้องหาเองก็ยืนยันว่าเป็นบุคคลเดียวกัน
อ๋อ